นิยากินข้าวเองได้ไหมคะ
ไม่ได
ไม่ได้เหรอ
้
เห็นคุณครูส่งรูปมาเห็นนิยากินข้าวเองที่โรงอาหารด้วย
เห็นนะ
ใช่ปะคะ เห็นกินข้าวเม็ดด้วยใช่ไหมะ ไม่ได้กินแต่ข้าวโจ๊กเหมือนที่บ้านแล้วใช่ไหมะ อื้อหือ
แซ่บ
แซ่บอยู่ที่บ้านนี่นิยาก็กินข้าวเองได้ใช่ไหมะ ไหนโชว์หน่อย โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ แม่ว่าฟ้าใสต้องรอดูอยู่แน่ๆเลยว่านิยากินข้าวได้เองหรือเปล่า ครูอ้อ เดี๋ยวนิยาจะกินข้าวให้ดูแล้วนะคะ
อู
น้องๆคะ ดูตัวอย่างพี่นิยานะคะ พี่นิยาเนี่ยพอถึงเวลากินข้าวเขาก็กินเลย เขารับผิดชอบตัวเองได
ไม่ได้
้ พอถึงเวลาเขาก็กินข้าวนะคะ ก่อนที่เขาจะไปเล่น ก่อนที่เขาจะไปดู iPad ก็ต้องกินข้าวก่อน ใช่ไหมลูก
อยากอยากกินนมอย่างเดียว
ก่อนที่จะกินนมเราต้องกินข้าวก่อนใช่ไหมคะ
ไม่กิน อยากกินนมอย่างเดียว
อยากกินนมอย่างเดียว ก่อนอื่นนิยาต้องกินไข่ไข่ให้หมดก่อนใช่ไหมคะ
ไม่กินเลย
ฮะ
ไม่กินจ้ะ
อายเขาเนี่ย อายเขาเนี่ย มีท่านผู้ชมดูอยู่ตั้งเยอะแน่ ติดตามนิยาอยู
ไม่กินแหละไม่กินแหละไม่กินแล้วอยากกินนมอย่างเดียว
่ ติด ติด ฮะ
อยากกินนมอย่างเดียว
ทำไมวันนี้นิยาอยากกินนมอย่างเดียวเหรอลูก
หนูอยากกินนมแล้วก็หิวหิวแล้วก็อร่อย
หนูอยากกินนมแล้วก็หิว
ใช่
หิวแล้วก็อร่อย
ใช่
หมายความว่าคือ ตอนนี้นิยาหิว
ใช่
หิวอะไรคะ
หิว หิวเออ หิวนม
หิวนม แล้วเราควรจะต้องกินนมหรือควรจะต้องกินข้าวก่อน
กินนม
กินนม แล้วหลังจากกินนมแล้วนิยาจะกินข้าวไหม
กิน
กิน นิยาจะขอกิน นมก่อนใช่ไหมคะโอเค
ใช่
ได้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 
เดี๋ยวไปกินก่อน
อ่ะ ก็แล้วแต่ให้นิยาเป็นคนวางแผน โอเคไหม
โอเค
อ่ะ